อ๋อดีละเปิดประสบการณ์
แบบไม่รู้ตัวด้วยใช่ไหม
อันนี้เขาถามได้ไหมอยากรู้ว่าทำไมถึงสร้างเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟบอทก็ของพี่ไม่ใช่เหรอ
พี่
ก็พี่ดำให้แหละไหม
แต่เมื่อกี้เนี่ยคนใส่หมวกเขาปล้นนะ
อยากทำอีกแนวทางหนึ่งที่ไม่มีสภา
คนใส่หมวกอ่ะ
ไม่ไม่
แล้วก็รองรับคนใหม่ ๆ ที่ไม่ต้องสอบ whitelist
เออรู้ไหม
เนี่ยเนี่ยคนนี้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 เออลองดูดิอะไรหายไปเปล่า
ปนใจปนใจ
เป็ดฟิลบ้างเหรอ
แล้วก็
ให้ทายเหรอ
แต่แต่แต่มีมีเหลืออะไรให้ผมปล้นไหมครับ
อยากรวย
ใส่หูหมาแทนนะ
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอ
แต่งตัวแบบนี้เขาแต่งคู่กับแฟนมันก็ไป
เป็น
มีอะไรครับ
เมียสองผัวหนึ่ง
แต่ขอพี่จะปล้นหนูให้หมดเลยเหรอ
ถูกถูกตอนนี้มีอะไรให้ปล้นไหมครับ
ครับ มี
หัวหนูอะค่ะ
คุณนอนกี่
อันนี้อันนี้อันนี้ตอบความเป็นจริงหมดเลยนะนี่ตอบแบบตรงๆหมดเลยนะ
แปดโมงประมาณนั้นแหละ
เอาดีมีผัวแล้วเหรอ
ลากยาว
อันนี้คือตอบความจริงหมดเลย จริงใจ ผมตอบจริงใจหมด
อ๋อคือไม่มีใช่ไหม
คือวอตก็ทำใหม่ วอตก็ของผมก็ใช่ อันนี้ก็ทำใหม่ก็ของผมก็ใช่ แต่แค่ไม่ใช่ชื่อวอตไง
ทางของเองแล้ว
ชอบชอบหนูไหมครับ ชอบหนูไหมใช่
ขอบคุณชนทิชาครับเดือนที่เจ็ดขอบคุณครับ
อันนี้ชอบ
เขาหนูหนูไม่มีผมครับหนูเขาเรียกมันเรียกขนครับไม่ไม่ผม
ไม่เราเราชอบคนโตกว่าไหมฮะ
เฮ้ยพวกมึงเงียบสิ
ชอบคนโตกว่าไหมมีเขา
มึงชงให้
อยากเจออยากเจอผู้เล่นหน้าใหม่ๆด้วย แล้วก็
ชอบคนโตกว่าไหม
อยากทำให้เซิร์ฟมันแบบ
ข้ามบทอ่ะกูยังไม่ทัน
สนุกสนุกแล้วก็อยากให้แบบ
หรือหรือว่าอยากได้พวกแบบแนว
ดาราหน้าใหม่ FiveM เกิดเกิดอะไรเงี้ยโดยที่แบบว่า
เอางี้ชอบ
เราเป็นคน
ชอบสัตว์ข้างทางไหม
มีส่วนร่วมในการดันเขาขึ้นมา
เป็นหนูท่อเลยเหรอมึง
ไม่คือคือเราคือเราจะได้แบบอยากได้แบบพวกคนดูแลหรือว่า
คนเบบี้แซลมอนครับแพ้ไม่เนอร์อาร์ดีใช่ คนที่เข้ามาจะไม่เลื้อนเหรอ ตั้งแต่เรา มันเลื้อนก็คือถ้าเลื้อนอยู่ในกฎอ่ะมันก็ได้หมดอ่ะเต็มที่
ล่ำอ่ะ
พวกมึงเป็นเฮียกันเนี่ย
เอ้า
ฮะ
ไม่สรุปชอบคนแก่
ไม่พี่ต้องไม่ได้ยินดิแล้วพี่ชอบคนแก่ไหมคนแก่แบบสามสิบนิดสามสิบนิดนิดรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะอ่ะลองลองทักคนนั่งอยู่บนรถดูว่า
เออลองทักลองทักลองทัก
พี่ไม่ได้ยินที่เขาพูด
ไม่ normal ได้ไหมครับ
normal ได้ไหม
shouting ก็ได้ครับไม่มีใครว่าหรอก
โอ้พี่เกรงใจ
อ่า normal normal
พี่เขาบอกว่าพี่คือแก่จนพูดไม่รู้
คิดว่าจะสามารถทำให้เป็นประเทศ official เหมือน What City ได้ไหม
ไหนไหนไหน
ทำเป็นประเทศ official จริงๆเอาคำว่า official คืออะไร หมายถึงว่าแบบ
ครับ
พูดดีๆพูดดี
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
พี่พี่บนรถ
ๆว่าไง
พี่หนูว่าอันตรายหนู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 ปรับวงไม้กลับดีกว่า
ก็ตอบปกติเออเรียกก็บอกว่าว่าไง
ก็พูดปกติไหน
เออนี่พูดปกติแล้วเนี่ยนี่พูดปกติเนี่ยพี่พูดปกติเนี่ย
โอเคพี่
พูดปกติหนึ่งสองสาม
ครับครับพี่พี่โหปกตินี่นี่ขนาดปกตินะพี่ มี
เป็นแบบนั้น
แบบแบบดุดุแบบดุนิดนึงเป็นไง เป็นไงครับพี่
ไม่มีครับไม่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 เป็นคนดุ
อ๋อโอเคโอ้ย
ลองดื้อดิเผื่อเขาดู
หนูว่าหนูจะจะเป็นศพอีกรอบ
แต่ว่ามึงมายืนโถมเขาแบบ
เออมึงมายืนลุมกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูออกไม่ได้
ไม่ตอนแรกไม่ตอนแรกผมยืนคนเดียวเว้ยเขาเปิด
ใช่
whisper ต้องขยับเข้ามา
คือง่ายๆอยากเป็นชาวบ้านอ่ะ
อยากรู้อ่ะว่าไอตินมันคุยอะไรเออ
เออ
ไม่แต่กูก็เปิด shouting อยู่นะเพื่อน
แต่เขา whisper ไง
normal
เปิดจะเปิดเท่าที่ทำเหี้ยอะไร
เออยืนอยู่ตรงเนี้ย
โทษโทษโทษ
ประเทศหลักที่ผ่านหูผ่านตาใครก็รู้จักทำนองนั้น
เออ
แค่นี้พอแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว
โอเคแล้ว
ทำไม don't care
อะไรใช่
Yes sir
อ๋อ
อันนี้คือเก็บไปขายเหรอเราอ่ะหรือขายให้ใครป่ะเนี่ย
ขายค่ะพี่
ขายถุงเท่าไหร่อะ
จอใครก็ขายหมด
อุ้ย
ขายถุงเท่าไหร่
ขายให้พี่บนรถไหม
ขายเลทเท่าไหร่ครับ
ไม่มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงต้องพูดเข้ากูตลอดเลยเนี่ย
ไม่พี่มีเงินผมไม่มีเงิน
ไอสัตว์เอ้ย
เอางี้ขายขายให้ผมไหมขายผมไหม
มึงถามเลทเขาสิ
ขายเลทเท่าไหร่ครับ
พันหน้าครับ
เลทพันครับ
อ๋อ
พันห้าพี่ว่าไงครับ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ขายพันห้าหรอ
ถือว่าไม่แพงนะ
ก็ได้อยู่นะ
ปกติกูห้าร้อย
ไม่ใช่พี่หมายหมายถึงว่าเผื่อพี่จะรับแพงขึ้นไงพี่ขอโทษขอโทษ
อ๋อ
จริงๆแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆอ่ะ
มันรับพัน
แค่นั้นเองคืออย่างวอตเนี่ยมันอยู่ได้แบบชิลๆแล้วด้วยตัวของมันเอง
กูเป็นพวก
แล้วก็มาเปิดใหม่แค่นั้นเอง
เอางี้เราเราตกกุ้งไหม
ห้าร้อยเหรอ
ไม่แบบว่าเดินจิ้มเลยสามพัน
ในตัวมีแคปไหม
อ๋อ
ไม่มีครับพี่
แล้วในตู้มีไหม
เออในตู้มีไหม
ไม่มีครับเพราะว่ายังไม่ได้ตกเลยหนูยังมีเหยื่อสามร้อยอยู่เลยถามพี่คนที่เขาเห็นกระเป๋าหนูดิยังไม่ได้ตกสักอันเลย
อ้าว แล้วไหน พี่ดำไม่เห็นกระเป๋าเขาแล้วนี่
เอ้ย
กัญชาสองร้อยห้าสิบอะกูเห็นแค่นั้นนะ
หนูไม่โกหกหมดเท็จ
ขอได้ไหมกัญชา
ครับพี่
พี่ดึงไปไหม
ไม่ได้ดึงพี่ดึงแต่โคเคนมายี่สิบ
เอางี้ไหนๆก็รู้แล้วกระเป๋าห้าหนึ่งห้าครับ
อะไรนะ
พี่พี่จะให้หนูโพลให้เปล่าแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
ขายให้
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห
สวยสวยสวยมีเบอร์ย่างจะมาขายอ่ะ
ไม่มีครับ
เบอร์
ไอ้ที่นี่เวลาเอาเบอร์หญิงไม่เฟี้ยวเลยวะ
เก้าห้าสามหกครับ
เบอร์เบอร์หนึ่งหนึ่งสี่แปดหกครับ
ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยว
แล้มันเลยโดนสาวที่วัดทิ้ง
พี่อุ้ย
พูดอะไรเนี่ย
ผู้หญิงชื่ออะไรนะผู้หญิงชื่ออะไรนะ
จัด
อยู่วัดก็โดนทิ้งมานี่ก็
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเราแบบนึงนะหนูหยิบโทรศัพท์ไม่ได้
หนึ่งหนึ่งสี่แปดหก
เฮียคุยกับเขาก็เล่นตัวเฮียโดนก็ทิ้งได้
เบอร์กูไอ้สัตว์เบอร์กูนะเบอร์กู
ก็มาด้วยกันนะเว้ยแต่ทำไมเขาไม่อยู่ด้วยแล้ววะ
อันนั้นเบอร์กูอะโหล
แล้วกัญชาโคเคนครับ
อันนั้นเบอร์กูยังอีก
ยังอีก ยังจะเมมอีก
อืม
อะไรนะพี่
เหมือนไม่ได้ฟังอ่ะ
หนูมันไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใคร
พี่ลองพี่ลองถือมีดแล้วมุมมองที่หนึ่งดิมันจะมีหน้ายิ้มอยู่
ชีวิตไม่ปลอดภัยเลย
น่าเนาะ
หน้ายิ้มตรงมีดอะพี่
ไหนวะกูไม่เห็นมีเลย
ไหนอะหน้ายิ้มไหนวะ
ตรงมีดอะพี่ดูดีๆดี
กูไม่เห็นมีเลย
ไหนอะ
จะเป็นตาแล้วก็ปากอะ
อ๋อ กูดูไม่ได้ กูไม่มี skin
ตรงตรงมีดอะตรงกลางของมีดเลยพี่
อ๋อ ดูไม่ได้ไม่มีมีด
อืม